มาดูปริมาณน้ำโขงที่อำเภอโพนพิสัยล่าสุดนะครับ จากลานนาคาเบิกฟ้าเฟสที่หนึ่งจ้าตรงนี้ก็เป็นตลาดจุดผ่อนปลนนะครับ นี่อันนี้เป็น step ด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับนี่พี่น้อง อ่ะวัดได้ประมาณ สองจุดห้าห้า เมตรนะครับ ก่อนจะถึงฝั่งนะครับพี่น้อง อ่าพรุ่งนี้น้ำจะหนุนขึ้นสูงอีกนะครับ ตอนนี้ก็เฝ้าระวังนะพี่น้องเนาะท่านนายแพทย์สารสุนทรนากุลนะฮะก็ให้เจ้าหน้าที่รายงานตลอดทุกชั่วโมงนะครับ พร้อมกับท่านก็เข้าประชุมกับท่านนายอำเภอแล้วนะครับ เรื่องเตรียมวางแผน รับสถานการณ์นี้เบื้องต้นนะครับนะ นี่นะครับมา ตอนนี้เจ้าหน้าที่ของทางเทศบาลก็ กำลังปรับ นะแพ นะครับแพจุดผ่อนปรนนะครับอันนี้เป็นแพเนาะตะกี้ก็ให้คนลาวข้ามไปข้ามมามาซื้อของแต่นี่ ทางฝั่ง ทางพุ่นกำแพงนครเวียงจันทร์ไม่ได้เปิดนะครับ ถ้าจะข้ามก็ต้องข้ามทางเปงจานหรือว่าข้ามปากคาดนะครับ หรือไปข้ามทาง สะพานมิตรภาพหนองคายนะครับ รอฟังรายงานสถานการณ์ ไปเรื่อยๆนะครับ คาดว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเนี่ยคืนนี้ ยี่สิบ ชั่วโมงเลยแหละอีกคืนนี้นะจะน้ำจะสูงขึ้นอีกนะครับน่าจะขึ้นอีกเป็นเมตรนะครับ มาเราอยู่ที่ลานนาคาเบิกฟ้าเฟสที่หนึ่งนะครับอ่ะแอดมินโอโลนอสทโอนะครับพามาชมสถานสถานการณ์น้ำล่าสุดนะครับ วันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา สิบนาทีนะครับพี่น้อง น้ำโขงขึ้นสูงกว่าเมื่อวานเป็นเมตรเลยนะครับ ตอนนี้ก็ จากระดับน้ำถึงฝั่งในประมาณ สองจุดห้าห้า เมตรนะครับ เหลือ สองเมตรครึ่งนะครับ โดยประมาณนะครับ ถึงจะถึงตลิ่งนะครับพี่น้อง อันนี้เจ้าหน้าที่ทางเทศบาลก็เตรียม นะครับ เลื่อนเลื่อนแพนะครับ เลื่อนแพ ของด่านจุดผ่อนปรนนะครับนี่ แพยามน้ำขึ้นน้ำลงก็ได้มาเลื่อนแพนะครับอ่า อ่าเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันหนักสู้ๆนะเป็นกำลังใจให้นะครับเรามา นี่ สวัสดีค่ะ <laughs> ทีมงานมาให้กำลังใจครับสวัสดีครับ มามาสู้ๆครับผมอ่า นี่กับเมืองกาจากสายตานี่ประมาณสองเมตรครึ่งนะครับ ถึงจะถึงตลิ่งนะครับ พี่น้อง ก็ลุ้นกันไปนะครับ แล้วก็ทางเชียงคานนี่รายงานมาแล้วว่าน้ำสูง สามจุดแปด เมตรนะสามจุดแปดแปด เกือบสี่เมตรนะครับพี่น้อง แล้วบัดนี้ใช้ประมาณใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ น้ำจากเหนือจากเชียงคานเนี่ยก็จะไหลลงมาถึงจังหวัดหนองคายนะ ตอนนี้ทางอำเภอเมืองหนองคายนี่กำลังเตรียมกระสอบทรายแล้วก็เตรียมแผนรับมือให้ประกาศให้ ชาวบ้านนะครับ ในเขตเทศบาลและก็ริมน้ำเนี่ยเก็บของขึ้นที่สูงแล้วนะเพราะว่าตลิ่งของจังหวัดหนองคายนี่ต่ำกว่าเราประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะฮะประมาณโดยประมาณนะครับของเราจะสูงกว่าอยู่ถ้าเกิดหนองคายท่วมแล้วของเราก็ยังไม่ท่วมนะครับ แต่ว่าปีนี้น้ำมาเร็วมาเยอะนะครับก็ลุ้นว่า น้ำจะล้นตลิ่งไหมนะครับแล้วก็อีกยี่สิบชั่วโมงนะครับอ่ายี่สิบชั่วโมงเนี่ยน้ำจะมาเยอะนะครับก็ต้องมาลุ้นกันนะครับพี่น้อง อ่าตรงนี้จะเป็นสี่แยกทุ่งท่าพลพิสัยนะครับ เดี๋ยวพามาดูปริมาณน้ำโขงที่ห้วยหลวงนะครับที่ประตูระบายน้ำห้วยหลวงจ้าตรงอภัสรานี่นะครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นสะพานขาวเนาะห้องสะพานขาวนะครับไม่ได้มีชื่อเป็นทางการนะครับ ก็เป็นสะพานข้ามห้วยหลวงนะครับ จากฝั่งทางตำบลวัดหลวงข้ามมาที่เขต ของอำเภอพลพิสัยนะครับของในเมืองพลพิสัยของเทศบาลเมืองพลพิสัยนี่นะครับนี่ก็เป็น ห้องอาหารห้องอาหารนภัสรา อ๋อนี่ น้ำห้วยหลวงก็ยังไม่ล้นตลิ่งนะครับเหลืออีกหลายเมตรอยู่นะครับ นี่ รู้สึกว่าประตูระบายน้ำจะปิดไปแล้วนะครับปิดหรือเปิดแล้ว ดูไม่ออกแต่ว่า น้ำห้วยหลวงดูนิ่งๆนะฮะดูไม่ไหลนะครับ อ่า น้ำห้วยหลวงนิ่งแล้วนะเพราะว่าน้ำโขงก็หนุนสูงขึ้นมาน้ำกระดันกันน้ำระบายออกไม่ได้นะครับตอนนี้ก็ถ้าน้ำจากอุดรเข้ามาเยอะๆนะฮะก็อาจจะท่วม เข้าท่วมพื้นที่ ไร่นาแล้วก็ในหมู่บ้านที่ มีพื้นที่ต่ำนะเป็นพื้นที่ต่ำก่อนนะครับเนี่ย อ่า เรายังอยู่ที่สะพานขาวนะครับสะพานข้ามห้วยหลวงนะครับ สะพานสำคัญเชื่อมต่อนะครับระหว่าง ฝั่งทางของตำบลวัดหลวงแล้วก็ข้ามมาตำบลจุมพลนะครับตัวนี้จะเป็นปริมาณน้ำที่ห้วยหลวงนะครับพี่น้องนี่ น้ำก็จะเต็มตลิ่งแล้วนะครับน่าจะถึงอีกประมาณเกือบสองเมตรกว่าๆนะครับ แต่น้ำห้วยหลวงนิ่งนะครับแสดงว่าไหลออกไม่ได้นะครับ อ่าเมื่อวานพาไปเมืองตรง ปากห้วยหลวงแล้วน้ำไหลได้อยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้น้ำโขง น้ำห้วยหลวงเหมือนจะนิ่งนะครับ เพราะว่าปากห้วยหลวงนี่ ปริมาณน้ำโขงสูงกว่า ระดับห้วยหลวงแล้วนะครับทีนี้น้ำก็ดันกันออกไม่ได้นะครับบัดนี้ พื้นที่ที่อยู่โดยรอบห้วยหลวงนะครับแล้วก็พื้นที่ต่ำน่าจะได้รับ รับน้ำนะฮะน่าจะเกิดน้ำท่วมก่อนนะครับ มา นี่ เพราะว่าเมื่อกี้นี้เขาพาไปเมืองประตูน้ำนะครับ ประตูระบายน้ำเปิดบางช่องนะครับ บางช่องปิดไว้นะครับ แล้วก็คาดว่าการระบายน้ำน่าจะทำไม่ได้ในตอนนี้ เพราะว่าน้ำโขงหนุนสูงกว่านะครับ น้ำไหลออกมาได้แล้วนะครับ นี่ก็เฝ้าระวังกันต่อไปนะฮะน้ำเหนือก็จะมานะครับโอ้เดี๋ยวใช่แค่เดียวอ๋อมาโครงการขยะชุมชนของเทศบาลตำบลโพนพิสัยนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมจ้านะครับ มาแล้วมาแล้วก็เอาของมาขาย นี่ก็มีขวดพลาสติกขวดแก้วนะครับ ทีมงาน นี่แล้วก็มีเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่า นี่เพิ่นมีตู้ตู้แอร์เก่าจ้าแม่กับพ่อเพิ่นก็มารับซื้อพ่อค้ามารับเองเลยนะครับ นี่มามามาฝนตกแน่ก็เลยมาขายอยู่ตรงตรงอันอาคารนี่นะครับค่อยมีค่อยมีโฮมจ้าธรรมดาก็ขายอยู่วัดจุมพลเนาะจ้ะอ่ะใครว่างอยู่ในเขตเทศบาลก็เก็บขยะไว้นะจ๊ะขยะในครัวเรือนที่ไม่ได้ใช้นะครับ สองสามเดือนก็ได้เก็บมาเยอะๆก็เป็นพวกกระขวดเปล่าลังเปล่ากระดาษ แล้วก็ขวดพลาสติกแหละที่เราใช้อยู่บ่อยๆนะครับก็เก็บมาก็ได้นะครับนี่ก็มาขายนะครับ ก็จะเข้าโครงการกับขยะชุมชนของเทศบาลตำบลโพนพิสัยนะครับอ่ะโครงการดีๆจ้าลดโลกร้อนนะครับนี่เพิ่นก็ได้ตั้งหลายนี่เออ นะนะศูนย์ช่วยผู้ประสบภัยนะครับ ผู้ประสบอุทกภัยนะครับเป็นศูนย์ฉุกเฉินนะนี่ท่านนายแพทย์สันสุนทรธนากุลก็บัญชาการด้วยตนเองนะครับเดี๋ยวท่านจะออกไปดูนี่จะมีการนำกระสอบทรายนะครับ ไปอุดตามท่อระบายน้ำตามจุดต่างๆ ไม่ให้น้ำไหลเข้านะครับ ตอนนี้เนี่ยครับทางทีมงานกองช่างทีมงานกองสาธารณสุขทีมงานกองป้องกันนะแล้วก็พี่น้องชาวเทศบาลก็ช่วยกันนะครับนี่อ่าทำมาตั้งแต่ช่วงสายๆแล้วนะครับมาหลายส่วนก็ได้แจกแจงไปให้พี่น้องที่ต้องการนะครับนำไปปิดไปป้องกันน้ำท่วมไว้ก่อนนะครับ เราเปิดศูนย์นะครับ ทุกวันนะครับ ตอนนี้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับนี่คาดว่าปริมาณน้ำจะหนุนสูงสุดวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยังมีเวลาเตรียมตัวอยู่นะนี่ก็ร้าน เป็นร้านค้าในเขต ตลาดชอเจริญนะครับมาเอากระสอบกระสอบทรายนะครับมา นี่ อ้าว ปีนี้หน้ามาเร็วนะครับพี่น้องจากตั้งแต่ก็ได้ป้องกันน้ำกันนะครับบรรเทาทุกข์กันไปช่วยเหลือกันไปก่อนนะครับอ่ะ ถ้ามีอะไรก็แจ้ง มาได้นะครับที่เทศบาลตำบลพลพิสัยนะแล้วก็แอดมินโอละหนอสทโอนะครับรับเป็นประสานให้นะครับจ้ะ มาเราอยู่ที่เทศบาลตำบลพลพิสัยนะวันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับก็ยังเฝ้าระวังน้ำท่วมน้ำล้นตลิ่งนะครับตอนนี้ก็หลายภาคส่วนมาร่วมด้วยช่วยกันนะมาร่วมกันตักกระสอบทรายนะครับตอนนี้ก็เป็นศูนย์นะครับประสานงานผู้ประสบภัยนะครับของทางเทศบาลตำบลพลพิสัยนะครับอ่ะ นี่เจ้าหน้าที่ก็มาร่วมกันอ่ะ ถ่ายภาพกันก่อนด้วยนะครับนี่อ้าวช่วยกันช่วยกันมีจากหลายภาคส่วนมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับอ่ะ อ่าแล้วก็หลายๆท่านที่อยากได้กระสอบทรายนะคะมา อ่าแจ้งนะคะแล้วจำนวนแล้วก็บอกเลขที่บ้านแล้วก็มาขอรับได้เลยแล้วก็นำรถมาขนด้วยนะครับ ไปจ้าไปจ้าไป จ้า นี่แหละกำลังจะออกไปบ้านท่านนี่พี่ออนไปรอนู้นเลยจ้า มานะมีเจ้าหน้าที่ หลายภาคส่วนมาร่วมด้วยช่วยกันเอาเมื่อนี้ก็วุ่นวายไปเบิดนะครับตอนนี้ก็ หวังว่า จ้า มันดีครับ หวังว่าน้ำจะไม่ขึ้นสูงมากกว่านี้นะครับตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับอ่า สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่าเราอยู่ที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยนะครับเทศบาลตำบลพลพิสัยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้านะครับร่วมด้วยช่วยกันก็มากรอกกระสอบทรายด้วยกันนะครับแล้วก็ อ่าสำหรับ พี่น้องบ้านไหนนะครับน่าจะเป็นอยู่ในเขตเทศบาลหรือใกล้เคียงนะครับที่ต้องการกระสอบทรายก็มารับได้เลยรับฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่ว่ารบกวนให้เอารถมาขนเอาน้ำนะครับแล้วก็เออถ้ามี พอมีแฮงกะมาซอยกันกอกนะครับเพราะว่าแต่ละบ้านก็ต้องการเป็นจำนวนมากนะครับหรือว่าบ้านไหนขอให้บ้านที่คิดว่าตัวเองจำเป็นจริงๆนะครับบ้านที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมพื้นที่ต่ำนะครับเพราะว่าตอนนี้ปริมาณน้ำโขงก็นิ่งๆแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตรนะฮะถึงจะถึงจะเข้าสู่จุดวิกฤตนะครับถึงจะไหลเข้าเมืองพลพิสัยนะครับตอนนี้ทางเทศบาลก็เตรียมความพร้อมทุกด้านนะครับนี่ทั้งเครื่องสูบน้ำนะครับทั้งหลายๆอย่างเดี๋ยวจะพาไปชมแต่ว่านี้มา มาดูนี่ที่ลานหลัง อ่าลานหน้าป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลพลพิสัยนะครับนี่ เจ้าหน้าที่และทีมงานแล้วก็หลายๆท่านก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ จ้า สวัสดีครับผม จ้าพอจะได้ออกมาครับจ้า <laughs> แล้วมึงอ่ามาร่วมด้วยช่วยกันนะพี่น้องชาวเทศบาลตำบลพลพิสัยนะครับนี่ จ้า ไม่ห่วงสวยกันเลยนะครับ นี่ <laughs> อ้าวสู้สู้สู้ <laughs> อีกโดน ฮอดคำอยู่สามทุ่มจ้าเดี๋ยวเอามาส่งอีก <laughs> จ้าอ่ะก็ให้กำลังใจกันนะครับกับ พี่น้องเทศบาลตำบลโพนพิสัยร่วมด้วยช่วยกันนะครับ อยู่ที่ศูนย์อำนวยการและป้องกันและช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบอุทกภัยนะครับ โดยเทศบาลตำบลโพนพิสัยนะครับช่วงนี้ก็เราจะฝ่าฟันวิกฤตน้ำช่วงนี้ไปด้วยกันนะฮะลุ้นว่าอย่าให้น้ำขึ้นอีกนะครับเพราะตอนนี้เหลือประมาณ เจ็ดสิบ เซนถึงจะถึงจุดวิกฤตที่ว่าน้ำจะไหลเข้าเมืองนะครับ แต่ว่าท่านนายกสันนี่ก็เตรียมการรองรับไว้แล้ว ถ้าเกิดว่าน้ำขึ้นสูงมากๆ เราก็จะ เอากระสอบทรายปิด ตรงท่อระบายน้ำหลายๆจุดนะครับ ไม่ให้น้ำไหลเข้าเมืองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ทำการปิดบางจุดแล้วก็สูบออกนะครับ อ่า ก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากกรมชลประทานของจังหวัดหนองคายนะครับ ประสานโดยท่านนายอำเภอโพนพิสัยนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันมาตรงนี้นะฮะเดี๋ยวจะพาออกไปดูพื้นที่ตรงที่เขาสูบน้ำอยู่นะครับจ้ะ อ่าแอดมินโอละหนอสทโอรายงานนะครับ นี่มา จ้าถ้ำพญานาควัดไทยหลวงพ่อใหญ่วัดไทยนะครับ พามาที่ท่าน้ำวัดไทยนะฮะโอ้ยหลายภาษา พามาที่ท่าน้ำวัดไทยนะน้ำโขงขึ้นแล้วจ้านะครับ วันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้ะ แพก็ลอยตุป่องขึ้นมาแล้วนะครับ นี่พญานาคก็ลงเล่นน้ำแล้วนะครับ มา ก็ อ่ะแอดมินโอละหนอสทโอนะครับ รายงานสถานการณ์น้ำล่าสุดของอำเภอพลพิสัยนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบ นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ อีก เจ็ดสิบ เซนจะถึงจุดวิกฤตนะครับ ที่ว่าน้ำจะไหลเข้าตามท่อระบายน้ำไหลเข้าสู่เมืองพลพิสัยนะครับ ก็ภาวนาไม่ให้ขึ้นเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วก็น้ำโขงขึ้นประมาณชั่วโมงละเกือบ สิบ เซนนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ว่าได้รับรายงานจากหลายพื้นที่ว่าทาง เชียงคานน้ำลดลงเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ทางหนองคายเนี่ยก็น้ำก็ทรงๆนะครับ แล้วก็ลดลงมีมีมีแนวโน้มว่าจะลดลงนะครับ ก็ รอถ้าเกิดว่าไม่มีน้ำเหนือหนุนหรือว่าน้ำจากลาวที่ไม่ได้มีใครมาปล่อยมาอีก ไม่มีน้ำจากเขื่อนจีนปล่อยมาอีก ก็เราก็น่าจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันได้ดีนะครับมาน้ำน้ำจะน้ำบ่ท่วมนะครับมาอ่ะ นี่พามาชมบรรยากาศล่าสุดนะครับ อ่า ตอนนี้เป็นลานนาคาเบิกฟ้าเฟสที่สามนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องกันนี่เขาเอารั้วออกแล้ว เป็นลานนาคาเบิกฟ้าเฟสที่สี่นะกำลังถึงถึงขั้นตอนการปูกระเบื้องจ้านะครับ นี่โอ้แต่ก็เปิดพื้นที่ให้เดินหากันได้แล้วนะครับ แต่ว่าราวเหล็กตรงนี้ยังไม่เสร็จเนาะก็เดินมาต้องระวังกันด้วยนะครับอ่ะพามาชมปริมาณน้ำล่าสุดที่อำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายจ้าพลพิสัยบ้านเฮานะครับ วันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบ นาทีจ้านะครับมาโอ้ย น้ำโขงขึ้นหลายจากพี่น้อง ก็ตอนนี้อีกประมาณ เจ็ดสิบ เซนนะครับ เจ็ดสิบ เซนติเมตรจะถึงจุดที่วิกฤตนะครับ จะถึงจุดที่เป็นปากท่อระบายน้ำแล้วก็น้ำจะไหลเข้าสู่เมืองพลพิสัยนะครับกับภาวนาว่าให้ขึ้นหลายกว่านี้นะครับ นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งจ้า นี่ก็จะมีเศษไม้ต่างๆลอยมา อ่ะน้ำท่วมกับเศษไม้ที่อยู่ตามริมโขงก็ลอยมานำนะครับนี่ เยอะแยะเลยต้นเล็กต้นใหญ่ แล้วก็ออกพรรษานี้ก็น่าจะได้ใช้งานนะครับ ลานนาคาเบิกฟ้าเฟสที่สี่นะครับโครงการโดยเทศบาลตำบลพลพิสัยนะครับ เสนอโครงการนะฮะแล้วก็งบประมาณโดย กรมโยธาธิการและผังผังเมืองนะครับนี่ มาเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนนะครับ อ่ะสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นแล้วนะฮะแล้วก็ลุ้นฝนอ่าลุ้นน้ำท่วมไปด้วยจ้าที่พลพิสัยบ้านเฮาครับ พาเดินชมลานนาคาเบิกฟ้าเฟสที่สี่นะครับ ต่อเนื่องจากเฟสที่สามนะครับ รูปแบบคล้ายๆกัน ตรงนี้ก็จะเป็น slope ลงมานะครับ เดี๋ยวปลูกกระเบื้อง ก็เว้นพื้นที่ให้ปลูกหญ้าปลูกต้นไม้นะครับนี่ สวยๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดลงไปนะครับอ่ะ นี่โครงการก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เหลือตกแต่ง นะแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับ เมืองน้ำโขงไปน้ำนะครับ วันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จ้านะครับ เวลาประมาณ บ่ายสามโมงครึ่งนะครับ แอดมินโอรนอสทโอพามาชมนะครับนี่ ปริมาณน้ำล่าสุดนะครับ ต่ำกว่าจุดวิกฤตประมาณ เจ็ดสิบ เซนนะครับ ถ้าเลย เจ็ดสิบ เซนขึ้นไปก็น้ำจะไหลเข้าสู่เมืองพลพิสัยนะครับ แต่ว่าทางเทศบาลตำบลพลพิสัยนะโดยท่านนายแพทย์สรรสุนทรธนากุลนะครับ ท่านนายกสรรก็ได้สั่งการนะครับ ถ้าเกิดว่าน้ำขึ้นสูงใกล้จะถึงปาก ท่อระบายน้ำก็จะทำการปิดนะฮะกระสอบทรายปิดแล้วเราก็จะสูบออก ตอนนี้ก็มีการสูบออกเรื่อยๆนะครับ สูบออกเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าน้ำขึ้นสูงจริงๆก็ต้องทำการปิดเลยนะครับ โครงการลานนาคาเบิกฟ้าเฟสที่สี่นะครับ โครงการเสนอโครงการโดยเทศบาลตำบลพลพิสัยนะครับ งบประมาณโดยกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ บันทึกไว้วันนี้ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นี่ก็จะอยู่ในขั้นตอนของการปูกระเบื้องนะครับ เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานเสร็จแล้วนะครับ ช่วงเสาช่วงพื้น เหลือแต่การตกแต่งเก็บรายละเอียดนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ มาดูน้ำโขงไปด้วยจ้าเรามาดูลานสวยๆก็ต่อเนื่องกันกับลานสามนะคะนี่ลานสามรูปแบบจะเหมือนกันนะคะมี slope มีบันได อ่าเป็นบันไดให้นั่งตรงนี้ก็เป็นโซนที่จะปลูกต้นไม้นะครับนี่ปลูกต้นไม้ปลูกหญ้า แต่ส่วนเล็กๆประมาณนี้อันนี้ก็เป็นการปลูกกระเบื้อง นะครับนี่ ลานก็จะเท่าๆกันกับลานสามนะครับนี่มา ขนาดเท่ากัน อ่า น้ำก็กำลังมาจ้าน้ำโขงไหลน้ำโขงขึ้น ก็ด้วยเล็งเห็น ถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นที่เป็นที่เป็นที่ตั้งนะครับทาง เทศบาลก็เลยเสนอโครงการนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็น ท้ายซอยเทศบาลสิบเก้านะครับซึ่งเป็นจุดที่เราระบายน้ำนะครับทั้งเมืองนี่ลงน้ำโขงนะครับตอนนี้ก็ ทางกองช่างนะฮะของเทศบาลตำบลโพนพิสัยก็เตรียมการนะฮะตอนนี้ก็เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ที่ได้รับความอนุเคราะห์จาก นี่ นะฮะจากกรมชลประทานหนองคายนะครับมา ก็ถ้าเกิดว่าถึง ถ้าเกิดว่าน้ำโขงขึ้นถึงจุดวิกฤตนะครับตอนนี้ประมาณเหลืออีกเจ็ดสิบเซนติเมตรถึงจะเป็นจุดวิกฤตนะฮะถ้าเกิดว่าน้ำโขงขึ้นถึงจุดวิกฤตปุ๊บนะฮะก็ ทางท่านนายกสรรนะครับก็จะ สั่งการให้ทีมงานเอากระสอบทรายลงไปปิดนะฮะเออ ปิดตรงโน้นนะฮะปิดตรงโน้นแหละปิดปิดตรงโน้นแล้วก็ อ่ะปิดตรงจุดนั้นนะครับนี่เอากระสอบทรายปิดเลยนะปิดไม่ให้ไม่ให้อ่าไม่ให้น้ำออกนะครับเพราะว่าแล้วก็เราก็จะสูบออกทางนี้นะครับนี่สูบออกทางนี้นะมา ทีมงานก็ standby นะครับ standby รอรับคำสั่ง ว่า เออ <laughs> อ่ะ ชมปริมาณน้ำไปด้วยนะครับทางโน้นตา มาพามาไหว้หลวงพ่อใหญ่วัดเนี่ยวัดจอมนางนะครับพี่น้องเอา โอ้ฝั่งนี้ น้ำจะเต็มตลิ่งแล้ว <laughs> จ้า อ่ะมามามาโอ้ย มาเห็นทางนี้เพราะว่าทางนี้เป็นเปิดเนี่ย เออตรงลานนั้นมันยังสูงกว่าพื้นถนนเนี่ยจากหน่อยนะครับแต่ว่าอันนี้นี่ลานนี้เราจะเห็นเลยเนี่ยนี่เป็น step ด้านล่างนะครับที่ว่าเป็นทางเดินออกกำลังกายนะครับอ่า นี่ แต่ว่าอันนี้ก็เหลือนี่ข้างล่างจะเหลือบันไดแค่สามขั้นนะครับ มาละแพมาเต็ม เรียบริมตลิ่งแล้วนะครับมีขอนไม้ใหญ่เพิ่นมาจองไว้แล้วนี่นะครับมา ใต้ร่มโพใหญ่อะเราก็พาลูกหลานออกมานะครับมาเมืองน้ำกันนะครับมา ยามเลิกงานยามแลงละมามามาบรรยากาศแบบนี้อ่ะ นี่แอดมินโอละหนอสทโอนะครับพามาเลาะเมืองน้ำจ้านะฮะหลายๆจุดนะครับจ้าสวัสดีครับลูกสวัสดีครับ นี่ เพราะว่าปีที่แล้วที่ท่วมเนี่ยก็ขึ้นฮอดพี่นะครับแล้วก็ได้ข่าวดีว่าพรุ่งนี้น้ำจะลดลงอีกนะครับก็อ่ะภาวนาให้ขึ้นกว่านี้นะครับนี่อ่ะ เออ จ้ะรายงานจาก ท่าน้ำ วัดจอมนางนะครับผมพิสัยบ้านเฮาครับ